แต่วันที่สิบเจ็ดรับไปแล้วเนาะเจ็ดรับไปแล้วสิบแปดนี่วันสิบแปดไม่มีเก้าไม่มีลุงกำยี่สิบไม่มียี่สิบเอ็ดลุงกำอาเซน
เป็นอะไรเราไปลุงนะ
ทีละคนด้วยลุงกำ
หนึ่ง
มีคน
เอ็ด
อันนี้ยี่สิบสองละมาอยู่สองมาสอง
กำสาม
สี่ได้นะ
สี่
วันนี้
หกเจ็ด
สามยี่สิบเจ็ด
เป็นทางขึ้นนะครับ
เพราะวันละสามร้อย
ขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่
ยี่สิบสอง
ค่าแรงวันละสามร้อย
ทำงานด้วยได้บุญด้วยเขาเขาท่านเขาก็เข้าใจว่าเออก็ทำด้วยส่วนหนึ่งก็ทำบุญด้วย ช่วยกันสร้างศาลา
แต่แต่ก็ได้วันละสามร้อยอยู่เนาะใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะก็บางคนเขาก็ไม่เอาเลย
อ๋อบางคนก็ไม่เอาเลย
ใช่ก็ตามศรัทธาบางคนก็เอาแต่ท่านเขาเอาเลย
อ๋อ ครับ
ก็แล้วแต่คือเราให้ก็ให้เขาเอาก็เอา
ครับ ครับ
เขาก็ส่วนทำบุญก็ทำบุญอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือช่วยกันค่ะเขาเรียกว่า
ครับผม
วันที่หก
ร่วมแรงร่วมใจมากกว่า
ครับครับแต่ถ้าใครถ้าใครเอาก็คือวันละสามร้อย
มือบ่
คนคนนี้ไม่เอาใช่ไหมครับ คนคนเสื้อแดงไม่เอาใช่ไหม
บ้าเฮ้ยต้องมามี
ก็มีคนเอาก็เอาแบบเอาไม่ได้เอาเยอะ
ครับ
มันรุดไปอยู่มือนึง
ก็เหมือนกับเขาก็ทำงานสละเวลามาก็ให้ค่ะส่วนนี้ด้วย ส่วนเหลือก็ทำงานแบบเต็มที่ทำบุญไง
แต่ว่างานยังไม่แล้วเสร็จเนาะวัด
ยังค่ะยังค่ะ
ยังต้องอีกเยอะ
ต้องมามือนี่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 มันมามือนี่
มันต้องเป็นหก
โหนี่แลกแบงค์ร้อยมาไว้เลยเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องทอนกัน
มือนี่ต้องมา มือมือที่ปูนนี่
มือที่ปูนน้ำเล่า
มามือนี่น่ะมือนี่มือแกแบะ
สองมือบ่แม่ลูกกำสามหกสิบแปด
โอ้มีทั้งแบงค์พันมีทั้งแบงค์ร้อย
สามหกสิบ
อ๋อฉันใช้ฉันใช้รับด้วยวางเงินอะฉันใช้รับเงินว่ะ
มึงจะถามเรื่องนี้
เดี๋ยวถามว่าฉันใช้ได้วันละห้าสิบบาท
มันรับแล้วเนาะ
รับไปแล้วเหลือมือเดียวนี่ล่ะ
ทำบุญด้วยนี่คือค่าแรงแบบ
ไปไป เดี๋ยวมือ
ฮะ
อ๋อ คนนี้เนี่ยสามร้อย
เดี๋ยว
เรียกเงินเนี่ย
บ่ย่านเขาได้ลื่นเนาะ
สามร้อย
เอาแม่
อ่า
นี่ เรียกเงินเนี่ยเรียกเราเช่า ครับนั่งไฟอีกครับบัดนี้
เฮ้ย ไม่ใช่บ้าเหรอ
ทานชายยี่สิบบาทพอค่ากระทิงแดง
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
ดำดำมาทำเอาบ่ดำไม่เอาวัดครับ
ไม่ใช่ไม่เอายังไม่เอาเอา
โอเค เรียบร้อย งบยังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวก็ทำกันต่อไปอีก
เอาให้หรือเปล่า
เพราะว่า งานยังไม่แล้วเสร็จ งานยังไม่แล้วเสร็จ
อ่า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 โทษนะครับ ใส่หมวกเลยครับ
แต่บอกด้วยเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ
อ๋อมีรองเท้าคู่หนึ่งกับผ้าใช่ไหม
เฮ้ย คุณรับเงินด้วยเหรอสามร้อยคุณได้กี่ร้อยเนี่ย
ผมว่าจะเอาสองร้อยแต่ลุงให้สามครับ
อ๋อก็เลยเอาไปก่อนเออเออเออมื้อเย็น
เอาไว้ก่อน
มื้อเย็น มื้อเย็น มื้อเย็นเดี๋ยวเลี้ยงด้วยนะ มื้อเย็นนะ
เป็น
ถ้าถ้าเป็นผมพูดอย่างนี้ผมไม่เอาแม้แต่บาทเดียว
<laughs> ครับ
ยังเจ้านี่ตายนะแม่
ขอบคุณครับคลิปสั้นๆนะฮะลุงพลจ่ายค่าแรงอ่าช่างที่วัดภูเอ่อวัดอะไรนะภูผาหลวง วัดอะไรวัดอะไรผู้หลวงวัดผู้หลวงนะฮะ สวัสดีครับ